สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี มาพบกันเช้าๆอย่างนี้ครับ บังเอิญ นอนเขี่ยโทรศัพท์ดูอยู่ บังเอิญไปเจอคลิปนี้เข้าไปนะครับ คือ ผมก็ไม่อยากพูดถึงมันเท่าไหร่หรอก นะฮะ แต่จำเป็นต้องมาพูด มันเหมือนรู้ทุกเรื่องครับในจักรวาลนี้ คนที่บอกว่าเป็นอาจารย์อาจมเนี่ย ปากพร่อย ไม่สมกับเขาเรียกว่าอาจารย์เลยนะครับพี่น้องมาฟังดูครับว่า มันพูดอะไรครับ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีเขาหรือเปล่าครับมาฟังดูครับ
ยังไงครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่นายใหญ่ใส่เต็มแม็ก
โอ้
ตัวเลขอยู่ที่30 โล
เฮ้ย
นะครับ อันนี้ผมบอกพวกสีน้ำเงินด้วย
เดี๋ยว
จะได้รู้ตัวเลขนะครับเพื่อไทยใส่30
30 โล
โลครับ แล้วก็จ่ายไปแล้วนะครับ
ครับ
รอบละ2 โล2 รอบ
อืม
นะครับ ขนาดผู้สมัครหน้าใหม่นะครับ
หนาวหนาวร้อนร้อน
ก็ยังได้รับกล้วยไปแล้ว2 โล เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ๆครับ อาจารย์อันนี้
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย เพื่อไทยเขาใส่อย่างมากนะครับ เกรด A เนี่ยอย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็ใส่10 โล ก็กล้วย10 โล แต่รอบนี้เนี่ยนะครับ เกรด A เนี่ยกล้วย30 โลครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพลพรรคสีน้ำเงินพลพรรค กล้าทำหรือใครที่คิดจะมาชิงแชมป์จากนายใหญ่เนี่ยนะครับ หรือใครที่ไปปรามาสว่านายใหญ่จะต่ำ50เนี่ย
เดี๋ยว
ขอโทษนะครับ เวลาพูดเนี่ยกรุณาดูกระเป๋าตัวเองก่อนว่ามีจ่ายโทษมีกล้วยเท่านายใหญ่ไหม
อาจารย์โอ้โหอันนี้เราไม่ได้ปักปั๊มหรืออะไรเขาใช่ไหมหรือยังไง
ครับ ไม่เอ้าผมไม่ได้พูดเรื่องอะไร
หมิ่นเมไหมมันหมิ่นเมมันเข้าขายตรงไหนไหม
ไม่มีผมพูดเรื่องแจกกล้วยผม
ไหมฮะ กลับไม่ยอมรับไอ้หน้าตัวเมียไอ้สัตว์ ต้องบอกงั้นนะ ใครไปแดกกล้วย ถามหน่อยเนี่ย เวลาเขาจี้นะ ผู้สื่อข่าวก็ พิธีกรเองก็ต้องบอกว่า เหี้ยพอๆกันอ่ะ ถึงเวลาอย่างนี้ครับ พูดออกมาตรงๆ นะว่าเขาแจกเงิน ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกธนพร เขาก็รู้อยู่แล้ว ปากมึงเนี่ย เขาจะแจกไปทำไม ถ้าแจกบ้านใหญ่เขาจะหายไปขนาดนั้นเหรอ เขาจำเป็นต้องซื้อด้วยเหรออย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยกูถามหน่อย ตอนนี้เขากำลังล้างท่อกันอยู่ไอ้เหี้ย เขากำลัง ล้างสิ่งปฏิกูลออกจากพรรคเขาอยู่ เขาจะซื้อมาทำไม และเด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับซึ่งเป็นเครือญาติซึ่งเป็นลูกเต้า ของนักการเมืองที่เขามีอุดมการณ์ ที่เขาจะเดินร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาจำเป็นต้องซื้อด้วยเหรอ เขามากับพ่อเขาครับ พ่อเขาฝากฝัง ว่าเอาเด็กรุ่นใหม่ลงครับ ที่นายกทักษิณบอกว่า พ่อกำลังจะล้างท่อเนี่ยจะไปล้างท่อเนี่ยครับนั่นหมายความว่า นายกทักษิณนี่ครับกำลังปัดกวาดในพรรค ไอ้พวกที่เกาะพรรค ไอ้พวกที่ เกาะกระแสพรรคครับ ไม่เคยทำอะไรเลยนี่ครับ ตัวเป็นพรรคเพื่อไทยแต่ใจเป็นพรรคอื่นเนี่ย เขากำลังจะล้างท่อ และเขาจะซื้อไว้ทำเหี้ยอะไรล่ะธนาพร กูถามมึงอย่างนี้แหละ บอก2 โล 3 โลถึง30 โลครับ ซื้อคนในพรรคตัวเองนี่นะ30 โล เฮ้ย มึงจะวิปริตไปแล้วครับ เขาจะซื้อเพื่ออะไร ในเมื่อเขาต้องการที่จะเอาคนรุ่นใหม่มาบริหารพรรค เขาจะรีโนเวทพรรคครับ เอาคนรุ่นใหม่ๆนี่ครับเข้ามาสู่วงการการเมือง แค่ตรรกะความคิดของมึงมันก็ไม่ผ่านแล้วธนาพร และไอ้ที่เขาซื้อกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ อีกฝากฝั่งหนึ่งครับที่มึงไปขอไปเรียนเขาน่ะนะ ที่มึงเข้าพรรคเข้าไปน่ะ มึงไม่เห็นพูดหรอครับ บ้านเล็กบ้านใหญ่ทิ้งบ้านคือทิ้งตระกูลของตัวเองทิ้งสมบัติของพ่อแม่ไปอยู่กับเขาน่ะนะ มึงไม่เห็นพูดหรอธนพร และความเสียหายที่มันเกิดขึ้น กับระบอบประชาธิปไตยนี่ครับ กับความล้มเหลวทุกเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชายแดนไม่ว่าจะเป็นปัญหาจัดการน้ำ ทำให้คนตายเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยครับ เสือกไม่เคยพูด เสือกไม่กล้าปากพูดครับ อะไรนักหนาล่ะฮะ อ้างตัวบอกว่าเป็นนักวิเคราะห์การเมืองครับ นักวิเคราะห์การเมืองส้นตีนอะไรแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกว่านักวิเคราะห์เลือกข้าง การที่เข้าไปสื่อครับ เข้าสื่อที่เป็นเขาเรียกว่าสื่อหลักๆนี่ครับ มันควรที่จะมีความเป็นกลางบ้างครับ ให้คนนับถือบ้างครับ ให้คนที่ฟังเขาคิดว่าอาจารย์นี่มาจาก สถาบันไหนวะเนี่ย มาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองด้านนี่ครับ ดูเป็นกลางดีนะดูเป็นธรรมดีนะครับแต่นี่ฮะ ปากพร่อย ปากเหมือนตูดกับ อยากพูดอะไรก็พูดครับ บอกว่าตัวเองมาจากสถาบันวิเคราะห์การเมืองครับ ต้องบอกว่าอย่างมึงเนี่ยครับ วิเคราะห์การบ้านยังไม่ได้เลยไอ้ธนพร บอกเขาต้องซื้อต้องอย่างนี้ครับ กี่กิโล2 กิโล3 กิโล คือถ้าจริงแน่จริงๆก็เปิดออกมาเลยครับถ้ามีข้อมูลจริงๆครับ อย่างนี้พรรคเขาเสียครับ พรรคเขาเสียหายครับ ผมยังไม่เห็นพรรคเพื่อไทยซื้อใครมาเลยครับ ยังไม่เห็นนะ แต่ธนพรบอกว่าซื้อหวานเงินครับ ผมถามเขาจะหวานทำไมล่ะ มันแปลกนะครับ คนที่มีอคติ คนที่ไม่ชอบ คนที่ตัวเองเขาบอกว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์จากเขาแล้วครับ กูต้องฆ่ากูต้องฟาดฟันมันกูต้องเหยียบย่ำมันครับ ทำเป็นรู้ดีหมดแล้วครับนายใหญ่นายน้อย พ่อมึงไง สันดานอย่างมึงเนี่ยอย่าบอกว่าเป็นนักการเมืองเลยธนพร เป็นยามหน้าเฝ้าหน้าประตูเขายังไม่เอาเลยครับ มันโกหกตอแหลครับ มโนไปทั่ว ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับ การดูดเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งครับฝ่ายที่ตัวเองชอบเนี่ยอย่าไปแตะอย่าไปต้องนะ การย้ายการเมือง การย้าย ข้าราชการต่างๆนี่ก็ไม่ยอมไปแตะแล้วครับ แต่ก่อนเนี่ยสนับสนุนพรรค ประชาชน ตอนหลังๆเนี่ยสงสัย นะ ไปได้ดิบได้ดีหรือเขาให้อะไรกินไม่รู้ รู้สึกว่าแหมครับ อย่างพรรคภูมิใจไทยนี่ดีเลิศประเสริฐศรีแท้ๆครับ ธนพรเงียบ ทำความเสียหายให้กับประเทศชาติขนาดไหนก็เงียบ นี่ล่าสุดเนี่ย ก็ได้เห็นครับ การจัดกีฬาซีเกมครับ ต้องบอกว่ายิ่งกว่าเด็กปัญญาอ่อนมาบริหารประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวง การกีฬา ที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ อายไปถึง รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่นครับ เพราะอะไรครับ ขนาดประกาศสนามแข่งขันยังประกาศผิดเลยครับ เพจ ของการกีฬาครับ แจ้งให้พี่น้องประชาชนครับไปดูบอลหญิงพม่า ทางภาคตะวันออกนั่นครับ แต่ปรากฏว่าประกาศ สนามผิดครับ คนซื้อตั๋วไปอยู่ในสนามจนเต็มแล้วครับ ต้องบอกว่ามั่วที่สุดครับ ทุเรศที่สุดครับ นี่คือความทุเรศของ รัฐบาล ที่ฝ่ายกฎหมายเองครับรองนายกบวรศักดิ์อุวรโณ บอกว่าเราต้องถอดบทเรียนทุกเรื่องครับ จะถอดหาพ่อหาแม่มึงอะไรนักหนาล่ะครับ ทุกอย่างเป็นบทเรียนหมดเลยเหรอ ทุกอย่างต้องมาศึกษาใหม่หมดเลยเหรอครับ พรรคเพื่อไทยเขาวางระบบไว้ดีเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ทำตามเขา ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยคงไม่จัดงานขี้เหร่ขนาดนี้แล้วครับขนาดเขาจัดงานสงกรานต์ครับคน สนั่นหวั่นไหวครับ คนมาเที่ยวงานไม่ว่าจะเป็นสนามหลวงไม่ว่าจะเป็นที่สีลม อีกแค่งานกีฬาซีเกมนี่ครับ ซึ่ง นักกีฬาต่างๆเขามาก็มีระบบระเบียบอยู่แล้วครับมีทีมงาน เขาจะไปแข่งสนามไหนเนี่ยเขาก็วางไว้อยู่แล้วครับ แต่นี่มั่วจนไม่รู้หาเหวอะไรเลยครับ มันบ่งบอกถึงการบริหารประเทศครับ ที่จะมาดูแลประเทศ เราจะฝากชีวิตกับไว้กับพวกนี้เหรอครับ เราจะฝากความเป็นอยู่ ฝากครอบครัวไว้กับรัฐบาลเฮงซวยแบบนี้เหรอครับ ท่านรับได้เหรอ ล้มเหลวทุกเรื่องครับ นี่ล่าสุดครับ ข่าวเขาว่าอะไรครับข่าวเขาบอกว่า เพราะกระแสตกครับ เหมือนนัดแนะกับฮุนเซน ให้บอกทหารนะครับก่อความวุ่นวายตามชายแดนอีกแล้วครับ เพื่อจะเอาโมเดลของฮุนเซนครับ ที่ทำให้ฮุนมาเน็ตนะฮะ ว่ากระแสลูกตัวเองตกต่ำครับ ก็ต้องปั่นพวกรักชาติ ปกป้องชาติ พวกข้างชาติมาครับ อนุทินชาญวีรกุลครับ ชื่อเสียครับไม่ใช่ชื่อเสียง นะฮะทำอะไรก็ทุกอย่างล้มเหลวครับ และล่าสุดที่มันล้มเหลวหนักก็คือการไปช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ นั่น ต้องบอกว่าคะแนนเสียงต่างๆนี่จมดินเลยครับ กลับมากรุงเทพ ลูกกะโลต่างๆครับลูกทีมต่างๆในรัฐบาลชุดนี้ ก็โดนตอกย้ำเข้าไปอีกครับจัดกีฬาซีเกมเขาด่ากันทั่วประเทศ จัดยังไงครับทำให้มันได้เละเทะขนาดนั้นครับ ไม่มีฝีมือซะเลยครับ ไม่มีแนวความคิดไม่มีอุดมการณ์ไม่มี ศักดิ์มีสีอะไรเลยครับ ทำให้ประเทศชาติเสียหาย ทำให้ นานาอริยประเทศเขาครับ ตราหน้าเอา เยาะเย้ยเอาครับ ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยครับซึ่งมีศักดิ์ศรีเรื่องนี้ การจัดกีฬาทุกครั้งครับ ได้รับการยกย่อง ได้รับการ เชิดชูครับ เรื่องโกง เรื่องความเป็นธรรมเนี่ยครับประเทศไทยนี่ดีที่สุดแล้วในอาเซียนเนี่ย แต่ปรากฏว่าไงครับ มาถึงยุคอนุทินชาญวีรกุลครับ มาถึงยุครัฐมนตรี จากกล้าธรรมครับ ปรากฏว่าไงครับ ปรากฏว่า เละตุ้มเป๊ะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนครับ จะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ครับ ยังไม่เคยเจอแบบนี้ครับ ว่าจะจัดงานได้ห่วยขนาดนี้ จะจัดกีฬาระดับอาเซียนนี่ครับ จะได้วุ่นวายขนาดนี้ครับ พี่น้องเชื่อหรือไม่ว่า คนอย่างอนุทินชาญวีรกุลนะครับไม่สามารถบริหารประเทศชาติเดินต่อไปได้ คนไทยชอบแบบนี้ครับ คนที่มีฝีมือ คนที่จัดงานจัดการเป็นหน้าเป็นตาประเทศชาติได้ครับไม่ชอบ ชอบไอ้พวกเลวทรามแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าจะ พี่น้องบางส่วนเท่านั้นนะครับ เป็นแม้กระทั่งพวกวิชาการ พวกนักการเมืองที่ไปได้ดิบได้ดีครับ ทำเป็นตาบอดหูหนวก ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้สนใจอะไรครับ ประเทศชาติจะเสียหายยังไง จะเสียหน้ายังไง กูรับได้ขอให้กูได้มีตำแหน่งหน้าที่ครับ เห็นไหมฮะ เวลาผิดพลาดมาแล้ว เวลามันพูดก็สวยหรูครับ เราต้องถอดบทเรียน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ครับมาพิจารณามาแก้ไขครับ ถ้าเกิดว่าปีหน้ามาอีกครับ มันก็ต้องบอกว่าเราต้องมาถอดบทเรียน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับภัยธรรมชาติ ถอดแม่มึงอยู่นั่นแหละครับ จริงอยู่ครับไอ้พวกนี้ครับ คนพ่อคนแม่มันไม่ตายไงครับ ญาติพี่น้องมันไม่ตายไงครับ มันก็เลยไม่รู้สึกครับ มันก็เลยถอดบทเรียนอยู่นั่นแหละครับ ไม่ยอมก้าวไปข้างหน้าครับ ไม่ยอมคิดที่จะแก้ไขให้มันจีรังยั่งยืนครับ มันไม่คิดไว้เผื่อวันข้างหน้าหรอกครับ มันจะเอาวันข้างหลังที่มันเกิดเหตุมันก็ถอดบทเรียนแล้วมาพิจารณากันครับ ทำไมไม่คิดโครงการที่จะแก้ไขล่ะครับเหมือนพรรคเพื่อไทยเขาทำแต่ก่อนนะครับ นโยบายล่วงหน้าที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยล่ะครับ หรือกลัวไม่ได้แดก หรือกลัวไม่ได้กินครับกับโครงการต่างๆนี้ครับ มันต้องอย่างนี้ครับฉุกละหุกแบบนี้ใช้งบพิเศษใช้กรณีพิเศษนี่ครับเข้าไป ขนาดนี้ครับกำลังไม่ว่าจะเป็นอำนาจต่างๆครับครบ ยังทำงานได้แค่นี้ครับ ยังไม่ได้ครึ่งขี้ตีนเขาเลยครับ แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานดีกว่าเขาครับ เราเห็นชัดนะ ประเทศลำบากเพราะใครครับ ประเทศที่ไม่เจริญเพราะใครครับ ผมลงพื้นที่กับ กลุ่มต่างๆผมก็เห็นครับ ว่า ตอนนี้ มันเริ่มออกมาแล้วครับ พี่น้องคนเสื้อแดง ที่หลงผิด กลับบ้าน เข้าสู่หมวดปกติครับ พันธมิตรที่มีอยู่แล้วครับ ก็กลับลังครับกลับลังไปที่ประชาธิปัตย์แล้วครับ และไอ้พวกนี้จะไปเอาคะแนนจากไหนครับผมถามหน่อยครับ ที่บอกว่าตัวเองจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว ไม่ให้พรรคอื่นร่วมเลยครับจะเป็นรัฐบาล พี่น้องประชาชนอยากให้เราเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นอยู่แล้วครับ ที่เขาตัวสั่นเนี่ยเขากลัวมึงหรือเขาอยากให้มึงเป็น กูถามหน่อย เข้าใจผิดหรือเปล่าครับ ถึงได้บอกว่าไอ้พวกนี้ครับ คือพูดดีเนี่ยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเนี่ย กล่าวหาคนอื่น ชี้หน้าคนอื่นบอกว่าชั่วเลวครับแต่พวกมึงเนี่ยทำระยำตำบอลเนี่ยครับไม่เคยพูด ไม่เคยเปิดเผยครับ ทั้งที่ประเทศชาติและประชาชนเขาเห็นหมดครับแต่พวกมึงไม่พูดเองเท่านั้นเองครับเพราะว่าพวกมึงเนี่ย ได้บุญได้กุศลจากเขาหรือเปล่าครับ ได้อานิสงส์หรือเปล่าครับ ต้องเก็บไปคิดนะครับ พี่น้องครับ ฟังหูไว้หูครับ กับพวกวิทยากรพวกอาจารย์อาจมทั้งหลายนะครับจำหน้าได้เลยครับ อ้าปากก็รู้ว่ามันจะพูดอะไรมันจะว่าใครมันจะเสียดสีใครครับ เราไม่ต้องไปถอดบทเรียนแล้วครับ บทเรียนเรามีเยอะอยู่แล้วครับ มีอย่างเดียวครับ ถึงเวลาเลือกตั้งครับ ทั้งพรรคทั้งคนครับ เลือกเอาก็แล้วกันครับ ผมไม่ได้บอกแล้วว่าเป็นพรรคไหนครับ ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ